BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องสั้นจากซีรีส์แดงบอย ที่เน้นเรื่องราวมิตรภาพของเหล่าผองเพื่อนที่จิ้นได้ฟินๆ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบแนววายก็ขอให้ผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้นะคะ คลิปนี้แบรี่จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า ในคืนส่งท้ายปีที่หนุ่มๆพากันไปดูหนังข้ามปีที่บ้านของบอย จะเกิดเรื่องวุ่นๆอะไรขึ้นบ้าง ถ้าอยากรู้ก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เมื่อใกล้ถึงวันสิ้นปีอยู่ๆในคิวก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ แดงครับ เอครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วไปดูหนังข้ามปีที่บ้านบอยกันไหมครับ หึ เฮ้ย พูดผิดพูดใหม่ได้นะเว้ยเอคิว เราพูดผิดตรงไหนเหรอครับ ยังจะมาถามอีก ก็อยู่ดีๆ เองจะชวนคนอื่นไปบ้านคนอื่นอย่างกับเป็นบ้านของตัวเองไม่ได้ปะวะ อ้อ เราใช้คำพูดผิดไปสินะ งั้น เอครับ แดงครับ บอยชวนให้ไปดูหนังที่บ้านในวันส่งท้ายปีนะครับ ข้าไปชวนตอนไหนวะเฮ้ย เฮ้ หายากนะครับเนี่ยที่บอยจะชวนไปบ้านน่ะ งานนี้คงพลาดไม่ได้แล้วล่ะครับ นั่นสิ นั่นสิ งั้นเดี๋ยวข้าจะเตรียมของกินไว้เยอะๆเลย พวกเองเตรียมแค่ของที่จะมาค้างคืนก็พอ นี่พวกเองสองคนจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินที่ข้าพูดจริงๆสินะ ก็มันน่าสนุกนี่นา น่านะ ไอ้บอย นะ เออ ตามใจพวกเองแล้วกัน จะมาก็มา เย้ เมื่อถึงคืนส่งท้ายปีที่บ้านของบอย เอ๋ เราจะนั่งดูกันที่ห้องรับแขกเหรอครับเนี่ย ว้า นึกว่าจะได้ไปเยี่ยมชมห้องนอนของบอยซะอีก ฝันไปเถอะ แล้วอย่าใช้คำว่าเยี่ยมชมเหมือนห้องข้าเป็นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรทำนองนั้นได้ไหมวะ <laughs> คิวเขาแซวเล่นนะครับ แต่ผมเองก็อยากเห็นห้องของบอยเหมือนกันนะ จะอยากเห็นไปทำไมวะ ก็ห้องนอนธรรมดา อีกอย่างเรื่องอะไรข้าจะให้ดู ห้องของพวกเองข้าก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่หว่า โอ๊ะ แล้วก็ไม่บอก เรามีรูปถ่ายห้องนอนเรานะ ดูสิ ดูสิ ผมก็มีอยู่สองสามรูปครับ ไม่ได้อยากดูโว้ย 10 นาทีต่อมา เสบียงมาแล้ว มีขนมเยอะแยะเลย โอ้โห ของชอบของเราทั้งนั้นเลยครับ มา เดี๋ยวเราช่วยถือนะ เออ ข้าสั่งไก่ทอดไปด้วยนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมา พวกเองอยากกินอะไรอีกไหมล่ะ สั่งเพิ่มได้นะเว้ย โห ของกินเยอะเลยนะครับแดง หมดไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมช่วยออกนะ เอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง พอดีเงินที่ทำงานพิเศษยังพอมีนะ นานๆทีก็ให้ค่าเลี้ยงพวกเองบ้างเถอะนะ โถ ทำไมถึงโตมาน่ารักขนาดนี้ครับแดง ไม่เสียแรงที่ดูแลฟูมฟักมาเป็นอย่างดีนะครับเนี่ย เอ็งมาเป็นพ่อข้าตอนไหนวะเนี่ยไอคิว โอ้นั่นสิ ตำแหน่งพ่อนั่นมันของบอยนี่นะ เวอเวอเวอขอโทษครับ ขอโทษครับพี่บอย ทำอะไรกันนะครับ เสียงดังไปถึงข้างนอกเลย อ้าว มากับเขาด้วยเหรอไอ้บลู หรือแค่แวะมาเอาของ ผมอาจจะมาเฉยๆแบบไม่มีธุระอะไรก็ได้นะครับ นี่ก็บ้านผมเหมือนกันนี่นา อ้าวเหรอ ก็เห็นปกติชอบไปนอนบ้านไอ้แดงมากกว่านี่หว่า จนข้าจะเอาห้องนอนเองมาทำห้องเก็บของแล้วเนี่ย หา หยุดเลยพวกเองสองคน เจอหน้ากันทีไรก็ตีกันทุกทีเลย ข้าชวนบลูมาดูหนังด้วยกันเองแหละ คืนนี้พ่อกับแม่ข้าไปงานเลี้ยง ไม่มีคนอยู่บ้านโน้นน่ะ อ๋อ งี้นี่เอง ปกติเห็นมันไม่ชอบคนเยอะๆ ชอบทำอะไรเงียบๆอยู่ในห้องคนเดียวมากกว่า ข้าเลยไม่ได้ชวนน่ะ รีวิวตัวเองให้ฟังทำไมอ่ะพี่บอย มันก็นิสัยเองเหมือนกันนั่นแหละ ปกติบอยเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยุ่งกับใครก่อน แต่พอกับน้องตัวเองนี่รู้สึกบอยเขาจะชอบพูดชอบแหย่ประจำเลยนะครับ ว่าไหม นั่นสิครับ ทั้งที่ถึงจะพยายามไม่แสดงออก แต่ก็ดูออกง่ายมากเลยว่าบอยเขาห่วงบลูมากนะ แต่ทำไมชอบแหย่ให้น้องโกรธก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คงเป็นเรื่องของคนที่มีพี่น้องละมั้ง ลูกคนเดียวแบบเราสองคนคงไม่เข้าใจหรอกครับ เฮ้ย เอ็งสองคนน่ะ ข้าลืมบอกไปว่าถึงคืนนี้พ่อข้าจะไปเข้าเวรที่โรงพยาบาล แต่ก็อย่าทำเสียงดังจนป้าข้างบ้านโทรไปฟ้องพ่อข้านะเว้ย โอเคครับ ไอ้แดง หึ เดี๋ยวเอ็งขึ้นไปชั้นสอง ไปเอาผ้าห่มในห้องของไอ้บลูมาหน่อยนะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตกดึกมันจะยิ่งหนาวกว่านี้ ไอ้บลูถึงมันจะแข็งแรงดีแล้ว แต่ถ้าโดนอากาศเย็นมากๆก็อาจจะไม่สบายขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะ โอเค เข้าใจแล้ว งั้นฝากเอ็งรอรับไก่ทอดด้วยนะ คนส่งใกล้มาถึงแล้วอะ เออ ได้ เอ๋ยทำไมต้องไปสู้กันบนยอดตึกด้วยวะ หวาดเสียวจนไม่กล้าดูแล้วเนี่ย นี่เอ็งเปิดหนังเรื่องอะไรให้ข้าดูวะไอ้คิว ปฏิบัติการมรณะตึกระฟ้าครับ โอเค งั้นข้ากินไก่รอหนังจบเลยแล้วกัน ทั้งเรื่องมันคงอยู่แต่บนยอดตึกนั่นแหละ <laughs> ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ 20 นาทีต่อมา พวกเอ็งอยากกินพิซซ่าปะ ผมอิ่มขนมแล้วนะครับ เวลาเราดูหนังเราไม่ค่อยกินอะไรนะครับ แล้วบลูล่ะ เห็นกินขนมไปนิดเดียวเองนี่นา ผมไม่ค่อยทานของหนักๆตอนดึกนะครับพี่แดง งั้นหรอ แล้วเอ็งไงบอย ข้าเริ่มหิวแล้วสิ ก็เอ็งเล่นกินไก่ทอดคนเดียวซะเกือบหมดเลยนี่หว่า จะสั่งก็รีบสั่ง เผื่อข้าด้วยแล้วกัน ได้เลย พิซซ่าร้อนๆนี่มันหอมชะมัดเลย เอ้า หยิบไปสิไอ้บอย ไหนบอกว่าหิวไง เดี๋ยวข้ากิน เอ็งกินไปก่อนเลย ไม่เอาอ่ะ กินเลย เดี๋ยวข้าเผลอกินหมดก่อนก็มาบ่นทีหลังอีก เอ้า เอ็งกินชิ้นนี้ก็ได้ อ่ะ อ้าปาก เออ กินก็ได้ อ่ะ ที่เหลือก็เอาไปถือกินเอง แดงครับ พวกเราก็อยากกินเหมือนกัน ป้อนให้บ้างสิครับ เอ๊ะ ไหนบอกว่าจะไม่กินกันไงละวะ แล้วทำไมต้องให้ข้าป้อนด้วยเนี่ย เห็นข้าเป็นแม่นกหรือไง แต่สุดท้ายก็ยอมป้อนให้คนละคำอยู่ดีค่ะ เวลาผ่านไปจนเกือบ3 ทุ่ม หนังจบแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับพี่แดง ฝันดีล่วงหน้าครับ ฝันดีนะบลู ห่มผ้าหนาๆด้วยนะ เพิ่ง3 ทุ่มเองนี่นะ บลูเขานอนไวแบบนี้เสมอเลยเหรอครับ ตอนเด็กบลูเขาร่างกายอ่อนแอมากนะ เลยติดนิสัยดูแลสุขภาพตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้น เฮ้ ดูไม่ออกเลยนะครับเนี่ยว่าบลูเคยเป็นเด็กที่ป่วยง่ายนะ ดูจากตอนนี้ร่างกายเขาฟิตสุดๆเลยนี่นา กว่าจะได้ขนาดนี้มันก็พยายามของมันมาเยอะแหละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แหม ถึงจะทำเป็นพูดกวนน้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พี่บอยก็คอยดูน้องอยู่ห่างๆตลอดเลยสินะ โถ คุณพี่ชายปากไม่ตรงกับใจ ไม่แซวข้าสักวันอีกจะนอนไม่หลับใช่ไหมวะไอคิว <laughs> ไม่แซวแล้วครับ ฉันเห็นใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค โอเค งั้นคุณรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูให้เอง ไหวไหมครับเนี่ยแดง ไอ้แดง เฮ้ย อย่าแหกปากสิวะ เดี๋ยวไอ้บลูก็ตื่นหรอก ขอโทษ แล้วเอ็งเรียกข้าทำไม มีอะไร ข้าแค่จะบอกว่าให้หยิบขวดน้ำตรงนั้นให้หน่อย โธ่ ทีหลังก็สะกิดเรียกก่อนจะพูดสิวะ กำลังลุ้นๆอยู่ตกใจหมดเลย ถึงข้าสะกิดก่อน ผลลัพธ์ก็คงออกมาเหมือนเดิมนั่นแหละ ไอ้แมวขี้กลัวเอ้ย เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน อีกไม่ถึงนาทีก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับทุกคน วู้ฮู้ อะ พูดเบาๆหน่อยครับคิว เอ๊ะ มีอะไรกันเหรอครับ ไอ้แดงมันหลับไปแล้วนะ อ้าวเหรอครับ งั้น สุขสันต์วันปีใหม่นะครับแดง
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับแดง
สุขสันต์วันปีใหม่วะไอ้แดง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือ donate ให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ